สวัสดีค่ะนักศึกษาแพทย์ทั้งหลาย วันนี้ก็จะมาพบกับอาจารย์ยิ่งศักดิ์เหมือนเดิมในรายการ Surgeon Simulator 2013 นะคะ วันนี้เป็น <laughs> มันก็คือเป็นเกมใน Steam นะครับ โอเค ซึ่งผมยังไม่ได้ซื้อนะครับ โอเค ก็เริ่มเลยเถอะนะฮะ เป็นเกมที่ผ่าตัด เกือบเหมือนนะครับ ในวงการแพทย์ของเรานะครับ ถือเป็นเรื่อง การดีมากเลยนะโจนี่นะ มึงหื่นอะไรตอนนี้ฮะ ผมถือว่ามันเป็นเกมที่แบบว่า มันเหมือนจริงดีนะ แต่ไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่ เยี่ยม ฟาดกินมือ Oh my god โทนี่ไม่เป็นไรพวก เดี๋ยวกูจะจัดการมึงเอง โอเคค่ะ นักศึกษาแพทย์ทั้งหลาย อย่างแรกค่ะ หยิบวิทยุออกมาเพราะมันเสียงดังนะคะ หยิบปลาแม่งทิ้งเลยค่ะ โอเค ไอ้เหี้ยไม่ <laughs> มันติดนะครับ อาจารย์ยิ่งศักดิ์ครับ มันติด โอเค ปล่อยมันค่ะ อย่างแรกนะครับ ไม่ต้องสนใจไอ้พวกนี้หรอกค่ะ ไอ้นี่อันตรายที่สุดแล้วนะ ไอ้นี่ไอ้สีเขียวเนี่ยผมไม่อยากจะใช้แหละนะครับ โอเค ทิ้งไปค่ะ นี่อาจารย์จะพูดค้าหรือครับนะคะ นี่อาจารย์จะพูดค้าหรือครับเนี่ย ตั้งค่านะครับมาแหละค่ะ โอเค หยิบแก้วมาค่ะ แล้วก็ถามคนไข้ว่าหิวน้ำไหม หิวน้ำไหม อะไรประมาณ เอาชิบหาย <laughs> ซี่โครง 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 แค่แก้วนะคะ แค่แก้วสามารถทำลายซี่โครง ซี่โครงอันใหญ่ยักษ์นี้ได้เลยค่ะ สุดยอดจริงๆเลย มันเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยนะคะ แล้วมึงดูหยิบซี่โครงเนี่ยไอ้เหี้ยมันเหมือนหยิบอะไรสักอย่าง ดูดิ เหมือนหยิบอะไรสักอย่าง โอเค ช่างมันค่ะ ปล่อยมันไป เสร็จแล้วก็หยิบเศษแก้วนะคะ หยิบเศษแก้วมา มันจะเย็น เอาเศษแก้วติดมือค่ะ ช่างมันเถอะค่ะ โอเค แล้วหยิบแก้วอีกใบนึงมาค่ะ บอกว่าหิวหอยไหม ประมาณเนี้ย แบม โอเค เยี่ยมค่ะ วิทยุตกไปแล้ว เย่ ตบมือ โอเค อย่างแรกนะคะ จะทำให้ซี่โครงมันหลุดไปเนี่ยนะครับ ก็ต้อง 1 2 3 ต้องดึงออกมาเลยค่ะ ดึงออกมาเลยค่ะ 1 2 3 เยี่ยมค่ะ พอหยิบออกมาแล้วปอดก็จะปอดอีกข้างก็จะหลุดไปเลยค่ะ ปล่อยก่อน ปล่อยก่อน โอเคค่ะ หยิบออกมาค่ะ โอเคค่ะ มันเหมือนอะไรสักอย่างนะ ปอดเนี่ย ปอดมันเหมือนอะไรสักอย่างนะคะ แล้วมาดูก่อนว่าเขาเป็นโรคมะเร็งหรือเปล่านะคะ เป็นเนื้องอกสมองหรือว่าต่อมลูกหมากอักเสบนะครับ เราสามารถดูในตรงนี้นะครับ หรือว่าโรคไตสามารถดูที่ปอดนะคะ อาจารย์ยิ่งศักดิ์บอกไว้ตรงนี้ เฮ้ย เดี๋ยว ดูนิ่งๆค่ะปอดยังหายใจอยู่ค่ะปอดยังฮืบฮาบ ฮืบฮาบอยู่เลยค่ะโอ้พระเจ้ามันสุดยอดมากเลยค่ะถือว่า วิญญาณของคนไข้นะคะยังอยู่ในปอดนะคะ ก็คือต้องให้คนไข้ไปดมเล่นค่ะ ขอบคุณมากครับอาจารย์ยิ่งศักดิ์ โอเคแสดงว่ามึงดูไอศครีมเยอะไปแล้วโอเคไปค่ะ โอเคเดี๋ยว อย่างที่สองค่ะตอนนี้เลือดยังเต็มอยู่ค่ะตอนนี้สามารถทำอะไรได้เรื่อยเปื่อยเลยนะคะไม่รีบค่ะหมอไม่รีบ เอาละค่ะนักศึกษาแพทย์ทั้งหลาย หมอไม่รีบค่ะ หยิบมาทั้งสองอันนะ เขียนบอกรายงานไปค่ะ เวลาคุณจะอยู่ในโรงพยาบาลนะคะ <laughs> สมุดรายงานจะติดมืออย่างนี้ค่ะติดมือจนแบบว่านะคะแบบใช้บ่อยมากจนติดมือค่ะแต่เสร็จแล้วเราไม่มีเวลาเขียนเราก็ให้คนไข้เขียนนะฮะ เอาไปพวก <laughs> ติดมือติดโอเค โอเคค่ะ ให้คนไข้เขียนแต่คนไข้คงไม่ได้นะคะโอเค อย่างที่สองค่ะหยิบกรรไกรออกมา เยี่ยม หยิบกรรไกรออกมาค่ะ นี่คือวิธีการจับกรรไกรที่ถูกต้องนะคะซึ่งเราไม่ต้องเอานิ้วสอดแต่เราเอามือจับเลยค่ะโอเค หยิบค่ะขูดเลยค่ะขูด ขูด ขูด ขูดแล้วไม่ถ้าขูดแล้วไม่เจอเลขนะคะเอาปล่อยทิ้งไปค่ะ ให้คนไข้ดมเล่น <sighs> หมอว่าน่าจะเป็นวิธีสุดท้ายแล้วก็คือการใช้ค้อนนะคะนักศึกษาแพทย์ทั้งหลาย เดี๋ยวมาดิโอเค ทุบค่ะ ทุบเลยเหรอครับ ทุบค่ะ <laughs> โอ้โหพังเลยค่ะเยี่ยมค่ะเป็นอย่างนี้แหละค่ะ เอาละค่ะเสร็จแล้วเอาค้อนไปเป่ายิงฉุบนะคะ พอคนไข้ออกค้อนเนี่ยเราสามารถออกกระดาษได้นะคะแน่เป่ายิงฉุบ โอ้กูชนะไอ้ควายกาก โอเคเอาขี้โครงออกไปค่ะเยี่ยม เอาสิเจ็บคนไข้เก็บโอเคเอาออกไป โอ้เขาเรียกว่าตาตอก ตาตะปูนะฮะ <laughs> เขาเรียกว่าตาตะปู ระวังแง่งโดนหัวโอเคนั่นแหละหยิบซี่โครงที่มันไม่ใช้ออกมาค่ะซึ่งคนไข้จะไม่ใช้นะเวลาเสร็จเกมแล้วเนี่ยซี่โครงแทบไม่ต้องใช้อะไรเลยนะคะ เอาซี่โครงมาสิคะ ซี่โครงออกมา เชี่ย เอาซี่โครงออกมาอีเด็ก อีเด็ก นั่น เอาค่ะเยี่ยม กูโอเคค่ะเยี่ยม กูบอกให้ไปถอยรถไง เดี๋ยวโทรใครโทรมามาแลนด้ากูบอกแล้วไงว่าอย่าโทรตอนที่หมอกำลังผ่าตัด อะไรนะครับคือสามีอ๋อโกติกำลังมาเมืองไทยใช่ไหมอ๋อสวัสดีค่ะคุณเท่งเอ้ยกู ขอใช้สมาธิเก็บซี่โครงหน่อย <laughs> เป็นไงครับคุณโกติครับข้าวมันไก่เป็นไงบ้าง หยิบมา หยิบมาโอ้โหกูจะให้จะเข้าท้องไปอีกทำไมแล้วเวลากู ต้อง <laughs> โอ้อะไรเนี่ยเลือดใครนี่คะโอเคใช่ พอดีว่า หมอเนี่ยไม่ <coughs> ได้มีเวลามากในการลง YouTube นะคะ นักศึกษาแพทย์ทั้งหลายคงรู้ว่าการที่จะลงคลิปได้นั้นมีแค่15นาทีเท่านั้นเพราะหมอไม่ได้ไปลงทะเบียนโดยโทรศัพท์ค่ะนักศึกษาแพทย์ทั้งหลาย หยิบมาค่ะ หยิบมาค่ะ หยิบมาค่ะกูขอร้องกูขอร้องค่ะอ่ะกูหยิบแบบเบิร์ดธงชัยก็ได้1 2 3 4 5โอเค หยิบแบบเบิร์ดธงชัย1 2 3 4 5ทำไมมึงดื้ออย่างเงี้ยเนี่ยโอเคเยี่ยม เปลี่ยนมุมก็ดี โอเคค่ะ เสร็จแล้วนะคะสามารถที่จะหยิบหัวใจได้เลยนะคะ ถ้าสำหรับมือใหม่เนี่ย1หยิบได้เลยค่ะ1 2 3 4 5โอเค หยิบหัวใจออกมานะคะหยิบไปเลย1 2 3 4 5โอเค กูต้องทำเสียงอย่างนี้ตลอดเลย นักศึกษาแพทย์ทั้งหลายคงเข้าใจนะคะ1ขอหัวใจออกมา พอดีว่าหัวใจมันดื้อค่ะหัวใจมันปวดร้าวพอดีคนไข้เขา อาจจะมีโรคแบบว่ารักใครคนหนึ่งแล้ว คนนั้นอาจจะไปมีใหม่แล้วเขาอาจจะลืมไม่ลงนะคะโอเคก็นี่ก็ถือเป็นเขาเรียกว่าสวมเข่าให้เขาตามสบายนะครับฉันยอมเป็นควาย ฟังเสียงซอจากเธออีโปงลาง เดี๋ยวหยิบมีดออกมาค่ะนักศึกษาแพทย์ทั้งหลาย คุณก็จะรู้ว่าหยิบมีดมาโอเค เสร็จแล้วนะคะไม่ต้องมีอะไรมากเลยค่ะตัดตรงส่วนที่เชื่อมต่อกับร่างกายนะคะเอาอย่างระมัดระวังค่ะ1 2 3 4 1 2 3ตัดไปเรื่อยๆค่ะ ได้ยังวะ ได้ยังวะโอเคค่ะได้แล้วค่ะ ทิ้งมีดไปค่ะแล้วให้คนให้คนไข้ดูค่ะว่านี่เลือดมึงนะอะไรประมาณนี้โอเค หยิบหัวใจออกมาค่ะ เยี่ยมค่ะแล้วมาดูกันว่าหัวใจนี่ปวดร้าวยังไงนะคะเอาที่ตรงที่โคมไฟ มันก็ <laughs> หัวใจก็ใช้ได้อยู่นะครับจริงๆอ่ะเอาละค่ะนักศึกษาแพทย์ทั้งหลายอ่ะดูค่ะดูอ่ะดูให้หมดนะคะดูให้หมด ดูอ่ะข้างขวาใช่ไหมโอเคดูนะคะโอเคดูนะกลัวไม่เห็นมีใครดูเลย <laughs> ผมชอบอะไรอย่างเงี้ยดูเลยครับดูหัวใจเนี่ยครับ ไม่ใช่มันน่าเกลียดนะแต่ดูตรงที่ว่ามันขยับอะครับมันขยับแบบว่ามันมีดูมีธรรมชาติเลยมันดูมีธรรมชาติ หยิบหัวใจแล้วหยิบหัวใจก้อนใหม่ออกมาค่ะTrim model เสร็จแล้วเป็นอันเสร็จพิธีค่ะ Yes A บวกบวก <laughs> เยี่ยม A บวกบวกใช้ได้อะนะครับใช้ได้เลยอ่ะโอเค ก็ไว้แค่นี้แล้วกันครับ ไปสนับสนุนเกมนี้ไว้กันด้วยนะครับผม ไปซื้อใน Steam แล้วกันนะครับ ตอนนี้ลดราคาอยู่ <sighs> ถ้าคุณซื้อทันนะครับโอเค สวัสดีครับ สวัสดีค่ะนักศึกษาแพทย์ทั้งหลาย วันนี้กับอาจารย์ยิ่งศักดิ์คงหมดไปแล้ว สวัสดีค่ะ